สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจจาก The Verge มาคุยกันครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อฟีเจอร์ความปลอดภัยใหม่ของ AT&T
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ เขาออกแบบมาเพื่อจัดการกับปัญหาที่เรียกว่า SIM swapping โดยเฉพาะเลยซึ่งดูเหมือนจะเป็นภัยที่เอ่อเจอกันบ่อยขึ้นเรื่อยๆ นะครับ
ใช่ค่ะ ได้ยินข่าวเรื่องนี้เยอะขึ้นจริง
วันนี้เราก็เลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อยว่าฟีเจอร์ Account Lock ของ AT&T เนี่ยมันทำงานยังไง แล้วก็เอ่อทำความเข้าใจเรื่อง SIM swapping ให้มากขึ้น ว่ามันคืออะไรกันแน่ และมันส่งผลกับเรายังไงได้บ้าง
ๆ ดีเลยค่ะ เป็นเรื่องที่ควรรู้กันไว้เลย
ครับ เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ตัว SIM swapping กันก่อนเลยไหมครับ ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไร
ได้ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือ มันการที่เอ่อคนร้ายหรือมิจฉาชีพเนี่ยแหละครับ พยายามจะเข้ามายึดเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราไป
ยึดไปเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้ววิธีที่เขาใช้บ่อยๆ ก็คือใช้เทคนิคหลอกลวงที่เราเรียกว่าวิศวกรรมสังคม หรือ social engineering นะครับ
อ๋อ ที่หลอกถามข้อมูลอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ อาจจะโทรไปหลอกพนักงาน call center ปลอมตัวเป็นเรา บอกว่าซิมหาย ซิมเสีย ต้องการขอซิมใหม่อะไรแบบนี้
โห น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วถ้าเขาทำสำเร็จเนี่ยสิครับ ตรงนี้แหละที่มันเอ่ออันตรายมาก เพราะเขาจะสามารถดักรับ เอส เอ็ม เอส หรือรับสายแทนเราได้เลย
นั่นหมายถึงพวกรหัส โอ ที พี ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ โดยเฉพาะพวก เอส เอ็ม เอส ที่ส่งรหัสยืนยันตัวตน สอง ปัจจัย หรือ ทู เอฟ เอ ที่หลาย ๆ บริการใช้กันอยู่ตอนนี้
อือหือ ถ้างั้นเขาก็เอาเบอร์เราไปเข้าระบบธนาคารหรือโซเชียลมีเดียได้เลยสิคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือความเสี่ยงใหญ่เลย
ค่ะ คือมันก็ตอกย้ำนะคะว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนกุญแจสำคัญในโลกดิจิทัลไปแล้วจริงๆ
ครับผม
พอโดน SIM swapping ไปทีหนึ่งมันก็เลยเปิดช่องให้เข้าถึงข้อมูลส่วนตัว บัญชีนู่นนี่นั่น หรือแม้แต่เรื่องเงินเงินทองทองได้เลย ไม่แปลกใจเลยค่ะที่การโจมตีแบบนี้มันจะเยอะขึ้น
แน่นอนครับ พอภัยมันชัดเจนขนาดนี้ ทาง AT&T เขาก็เลยออกฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Account Lock มาเป็นทางแก้
ค่ะ Account Lock
ครับผม ผมลองดูข้อมูลจาก The Verge มา หลักการมันก็คือ มันจะไปล็อกบัญชีเราเอาไว้ ไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลสำคัญสำคัญได้ง่าย
เช่นอะไรบ้างคะที่ว่าสำคัญ
ๆ ก็อย่างเช่นการจะขอย้ายค่ายเบอร์เดิม หรือว่าการขอเปลี่ยนซิมการ์ดใหม่ หรือแม้แต่อัปเดตข้อมูลการจ่ายเงิน การซื้อเครื่องใหม่ หรือเปลี่ยนรายชื่อคนที่เอ่อได้รับอนุญาตในบัญชี พวกนี้คือต้องปลดล็อกก่อนถึงจะทำได้
อ๋อ ก็คือล็อกไว้ก่อนเลย ถ้าจะทำอะไรพวกนี้ต้องมายืนยันตัวตนเพื่อปลดล็อกก่อนว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ เป็นเหมือนด่านป้องกันอีกชั้นหนึ่ง
ซึ่งจริงๆ แล้วถ้ามองในภาพรวมนะคะ ผู้บริการรายใหญ่อื่นๆ อย่าง T-Mobile หรือ Verizon หรือแม้แต่ Google Fi เอง เขาก็มีฟีเจอร์ในลักษณะคล้ายๆ กันนี้อยู่แล้วเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอครับ ไม่ใช่แค่ AT&T
ใช่ค่ะ เพื่อป้องกันการหลอกลวงแบบนี้นี่แหละ มันเลยเหมือนกลายเป็นเอ่อมาตรฐานความปลอดภัยที่จำเป็นไปแล้ว
เข้าใจแล้วครับ
ซึ่งทาง AT&T เองตามข้อมูลก็คือเขาเริ่มทยอยเปิดให้ใช้มาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมี
อืม ครับครับ แล้วถ้าเป็นลูกค้า AT&T อยู่อยากจะเปิดใช้งานฟีเจอร์นี้ล่ะครับ มันทำยากไหม
ไม่ยากเลยค่ะ ทำผ่านแอปของเขาได้เลยที่ชื่อ My AT&T นะคะ
อ๋อ ในแอปมือถือ
ใช่ค่ะ เข้าไปตรงเมนู Services แล้วก็ Mobile Security แล้วก็จะเจอ Wireless Account Lock ก็กดเข้าไปเลือกบัญชีที่ต้องการจะล็อก หรือถ้าจะปลดล็อกก็ทำที่เดียวกัน
สะดวกดีนะครับ
ค่ะ แล้วเขาก็จะมีแจ้งเตือนด้วยนะ ส่งอีเมลไปหาเจ้าของบัญชีหลัก แล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปบอกทุกเบอร์ที่อยู่ในบัญชีนั้นเลยว่ามีการล็อกหรือปลดล็อกเกิดขึ้น
ดีเลยครับ จะได้รู้ตัวกันทั่วหน้า แต่เหมือนจะมีประเด็นเรื่องสิทธิ์นิดหน่อยไหมครับ ใครเปิดปิดได้บ้าง
อ่า ใช่ค่ะ มีจุดน่าสนใจตรงนี้ คือคนที่จะกดเปิดหรือปิด Account Lock ได้เนี่ย ต้องเป็นเจ้าของบัญชีหลักหรือ primary user
ครับ
หรือไม่ก็เป็นผู้ใช้งานรองหรือ secondary user ที่ได้รับสิทธิ์มอบหมายเท่านั้น
แล้วถ้าเป็นแค่ผู้ใช้ทั่วไปในบัญชีล่ะครับ
ถ้าเป็น standard user ทั่วไปจะทำไม่ได้ค่ะ
อ๋อ ครับผม
ซึ่งเรื่องนี้มันก็นำไปสู่คำถามเหมือนกันนะคะว่า เออ แล้วการจัดการสิทธิ์ในบัญชีเนี่ย ใครควรจะเป็นคนคุมเรื่องความปลอดภัยนี้จริง ๆ โดยเฉพาะถ้าเป็นบัญชีครอบครัว หรือบัญชีธุรกิจเล็ก ๆ ที่มีหลาย member ในนั้น
ก็น่าคิดนะครับ เรื่องการบริหารจัดการภายในบัญชีเองก็สำคัญ
ใช่ค่ะ
สรุปแล้ว ทั้งหมดนี้ก็หมายความว่า AT&T เขาก็มีเครื่องมือใหม่มาช่วยให้ลูกค้าปลอดภัยมากขึ้น จากภัย SIM swapping ที่มันดูจะเอ่อซับซ้อนแล้วก็น่ากังวลขึ้นเรื่อยๆ นะครับ
ค่ะ ถือเป็นการยกระดับความปลอดภัยที่ดีเลย
ครับ เป็นเรื่องจำเป็นในยุคนี้จริง
ทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งที่อยากชวนคิดต่อนิดนึงค่ะ คือแม้ว่าเรามีเครื่องมือทางเทคนิคดีๆ อย่าง Account Lock มาช่วยป้องกันแล้วใช่ไหมคะ
ๆ ครับ
แต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูว่าต้นเหตุของการโจมตี SIM swapping ส่วนใหญ่ มันมาจากไหน มันก็ยังเป็นการใช้เทคนิคเอ่อวิศวกรรมสังคม การหลอกลวงอยู่ดี
ใช่ครับ หลอกคนเป็นหลัก
คำถามก็คือมาตรการทางเทคนิคแบบนี้มันจะป้องกันได้สมบูรณ์จริง ๆ หรือเปล่า ถ้าตัวผู้ใช้งานเองยังอาจจะเอ่อขาดความตระหนักหรือว่าไม่ระวังตัวพอกับกลอุบายหลอกลวงต่างๆ ที่คนร้ายใช้
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือเทคโนโลยีอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอ
ใช่ค่ะ มันต้องไปด้วยกันทั้งเครื่องมือป้องกันแล้วก็ความเข้าใจความระมัดระวังของผู้ใช้งานเองด้วยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับวันนี้
ยินดีค่ะ